กรรมการอึ้งแล้วคนดูทึ่งกว่านะคะ สาวงามญี่ปุ่นค่ะนี่เขามากับลูกเล่นแบบนี้นะคะ ก็สื่อถึงดินแดนอาทิตย์อุทัยเต็มที่แล้วค่ะ กระโปรงลายภูเขาไฟฟูจินะคะ อยู่ๆก็แปลงร่างเป็นพัดธงชาติญี่ปุ่นแบบนี้ แถมยังมีโคมไฟสีแดงตามวัดใหญ่ๆที่เราคุ้นเคยด้วย ส่วนนี้ค่ะ อินเดียเน้นความขึงขังท่วงท่าการ present นะคะ เพราะว่าต้องให้สมกับชุดอัธนารีศวร เทพเจ้าฮินดูที่มีร่างกายครึ่งหนึ่งเป็นชาย อีกครึ่งเป็นหญิงค่ะ นอกจากสีสันการเล่นใหญ่หลายชุดบนเวที Miss International Queen สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็ยังสะท้อนตัวตนและการต่อสู้ของสาวข้ามเพศ อย่างบราซิลค่ะที่แตกต่างจากคนอื่น เพราะว่าไว้ทรงผม skinhead สุดเก๋ด้วยนะคะ present ทรงผมของคนผิวสีค่ะ ที่เมื่อเป็นสาวทรานก็ยิ่งยาก โดยเฉพาะเมื่อเธอเคยมีอาชีพเป็นทหารมาก่อน ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าให้กรรมการชาวไทยฟังอย่างรุ่นพี่คนนี้นะคะ สาวปอยตีชดาค่ะ ถึงกับออกปากว่าปีนี้สาวงามแต่ละคนสวยจริงๆนะคะ แล้วก็หลากหลายด้วย แล้วก็อยากพูดถึงการยอมรับสาวทรานที่หลายประเทศยังจำกัดด้วยคำว่า beauty standard คือต้องสวยแบบนี้แบบนั้นค่ะ
การเคารพความสวยความแตกต่างของทุกคนนะคะ คือวันนี้มีหลาย ๆ คนที่ที่เอ่อสมมุติว่า standard คนคนประเทศเรามองว่าแบบนี้คือสวยใช่ไหมคะ แต่มีหลาย ๆ อย่างที่เราเห็นในวันนี้แบบที่เราเห็นจากรูปเราก็รู้สึกว่าเราตัดสินจากความความเคยชินของเรา แต่พอเราดูดู movement วันนี้ที่เขาเคลื่อนไหวอะสวยมากสวยแบบสวยเกินมาตรฐานที่เราคิดไว้อีกอะ
O Brasil é o país que mais assassina L G B Ts no mundo. E viver sendo uma pessoa L G B T, viver sendo uma pessoa
มาฟังมุมมองสาวงามจาก บราซิลกันก่อนนะคะ เธอเป็นทหารอย่างที่บอกไป แล้วก็ประกวดนางงามไป
transexual é muito difícil, é muito desafiador.
ด้วยเธอบอกว่าถ้าเกิดจะมานั่งถามว่าอะไรยากกว่ากัน บอกเลยว่ายากพอๆกันสำหรับคนข้ามเพศอย่างเธอค่ะ เพราะว่าในบราซิลนั้นการยอมรับเพศหลากหลายในอาชีพที่เป็นของผู้ชายเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ต้องผ่านความพยายามอย่างหนัก ก็เลยรู้สึกภูมิใจมากที่เลือกมาประกวดนางงาม เพราะนี่เป็นเส้นทางให้ได้ส่งเสียงของตัวเองด้วยนะคะ
หลังว่างเว้นการจัดงานมา สอง ปีนะคะในช่วงโรคระบาดปีนี้ก็มีสาวงามมากถึง ยี่สิบสาม ประเทศค่ะคุณผู้ชมเดินทางมาประกวดที่ประเทศไทยของเรา ความน่าสนใจนะคะคือมีสาวงามข้ามเพศจากลาตินอเมริกาเยอะกว่าทุกปีมากถึง แปด ประเทศค่ะ เนื่องจากกองประกวดเขาเล็งเห็นนะคะว่าทวีปอเมริกาใต้เป็นภูมิภาคที่มีความก้าวหน้าเรื่องการขับเคลื่อนสิทธิของเพศหลากหลายค่ะ อย่างชิลีค่ะเพิ่งเคาะกฎหมายสมรสเท่าเทียมของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ พลัส เมื่อปีที่แล้วนะคะ หรือจะเป็นอาร์เจนตินาค่ะ อนุญาตให้ประชาชนเลือกที่จะไม่ระบุคำนำหน้านะคะ ไม่ต้องเป็นนาย ไม่ต้องเป็นนางสาวก็ได้ แต่ใช้เพศ X แทนค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกประเทศคุณผู้ชมในลาตินอเมริกาที่จะเป็นแดนสวรรค์ของกลุ่มเพศหลากหลายนะคะ นี่เป็นสิ่งที่สาวงามข้ามเพศจากปารากวัยค่ะ ดีกรีนางงามนักเคลื่อนไหวนะคะ เป็นนางแบบเป็นนักเคลื่อนไหวและนักข่าวนำมาเล่าผ่านการโชว์ร้องเพลงบนเวทีค่ะ โดยโชว์ของเธอมีภาพของเพื่อนๆสาวทรานส์ที่ถูกฆ่าสังหาร เพียงเพราะพวกเธอเป็นผู้หญิงข้ามเพศนะคะ ซึ่งปารากวัยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีปัญหาอาชญากรรมต่อเพศหญิงและกลุ่มเพศหลากหลายสูงมาก ขณะที่สาวงามจากเอเชียอย่างเวียดนามก็เล่าประสบการณ์ความยากลำบากของการเป็นทรานส์ในบ้านเกิดที่ยังไม่เปิดกว้างมากนักค่ะ และเป็นอีกชาติในเอเชียที่กำลังต่อสู้เรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียม
I think in the future, in Vietnam, also in the world, they will accept all the transgender person because
สาวงามจาก เวียดนามบอกนะคะว่าการสมรสไม่ใช่เรื่องของชายหญิงเท่านั้น
we are born equally.
และยังมีสิทธิหลายอย่างที่ถูกจำกัดค่ะสำหรับกลุ่มคนข้ามเพศนะคะกลุ่มเพศหลากหลายในเวียดนาม เพิ่งจะยอมรับผู้หญิงข้ามเพศมากขึ้น ซึ่งตอนที่มีการยอมรับก็เกิดขึ้นตอนที่มีคนเวียดนามเนี่ยคว้ามงกุฎ Miss International Queen เมื่อปี สองพันสิบแปด ซึ่งเธอต้องปกปิดตัวตนนั้นถึง สิบ ปีค่ะ และตัดสินใจบินมาผ่าตัดแปลงเพศที่ไทย และรู้ว่าตอนนี้คนไทยกำลังเรียกร้องเรื่องกฎหมายการสมรส เธอจึงอยากส่งกำลังใจนะคะ และหวังว่าในเวียดนามจะมีกฎหมายที่ก้าวหน้า และมอบความเท่าเทียมแบบเดียวกันค่ะ
My contribution, you know, to, to let them know Paraguay and how we are back there, and actually to make my country know
มาที่ อีกคนบ้างคุณผู้ชม อันนี้เป็นสาวข้ามเพศปารากวัยนะคะ
how is here, and to, to understand that we are human.
สาวงามคนนี้ เป็นทั้งนางแบบนักเคลื่อนไหว แล้วก็ยังเป็นนักข่าวด้วยค่ะ เธอบอกว่าใช้เวลา สาม วันเลยนะคะ เดินทางจากบ้านของเธอปารากวัยมาถึงไทยนี่แหละค่ะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมบอกไม่เหนื่อยแล้วก็คุ้มด้วยนะคะ เพราะได้มาเป็นตัวแทนของคนข้ามเพศ โดยเฉพาะการพูดแทนเพื่อนๆของเธอที่จากไป
Three,
เพราะอย่างที่บอกค่ะ
three days.
ปัญหาอาชญากรรมต่อคน
I left my home Saturday, then I fly to Brazil, from Brazil to,
ข้ามเพศ แล้วก็ยังมีสาวทราน แบบเธออีกหลายคนที่
to another part of Brazil, to the Brazilian
ใช้ชีวิต ไม่ปลอดภัยเลยนะคะ ต่างจากการเป็น
and then
แอล จี บีที
Qatar,
คิว ไอพลัสในไทยเธอบอกว่าที่นี่แสดงออกได้เสรี
and finally to Panama. Took me Saturday, Monday,
จริงๆค่ะ
and Saturday, Sunday, Monday, and
ซึ่งในเอเชียนอกจากเวียดนามยังมีสาวงามชาวไทยนะคะ อินโดนีเซีย ลาว กัมพูชา มาเลเซีย รวมถึงไต้หวันและเกาหลีใต้มาหมดนะคะ แต่ถ้าจะพูดหนึ่งหนึ่งเดียวจากยุโรปค่ะ เป็นสาวงามจากฝรั่งเศสนะคะ อันนี้คือได้ชื่อว่าก้าวหน้าเรื่องสิทธิ์ของกลุ่มเพศหลากหลายมากที่สุดแล้วอีกประเทศหนึ่งค่ะ รวมถึงสาวงามจากสหรัฐอเมริกาและแคนาดานะคะ อ่ะที่คุณผู้ชมได้ชมไปต้องบอกว่าเป็นเพียงรอบการประกวดย่อยๆเท่านั้นนะคะ และยังไม่มีผลว่าใครจะมงลง เพราะยังเหลือรอบสำคัญอย่างรอบ Preliminary และก็รอบตัดสินค่ะ ซึ่งจะจัดที่โรงละครทิฟฟานี่พัทยาตามเดิมนะคะ ประกาศผลตัดสิน ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้แล้วล่ะค่ะ